ที่บ้านก็ยังใช้ตัว น้ำกรดตัวเดิมนี่แหละครับที่เราเคยทำ ยางแผ่นสมัยก่อนนะครับผม ก็ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเนี่ยมันจะ แพงหรือว่าถูกกว่า ของตัวที่เพื่อนๆเราใช้นะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำส้มผสมเสร็จ เอยหรือว่าตัวกรดฟอร์มิกเอยนะครับผมผสมไปแล้วเนี่ยในยางเนี่ยก็มันจะทำให้ยางเนี่ย แข็งเหมือนกันครับผมยางนี่ก็แข็งเหมือนกันแล้วก็ยางขาวนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับผม ส่วนน้ำหนักยางเนี่ยส่วนน้ำหนักยางนะครับผม ที่ว่าเอาพวก ไอตัวน้ำส้มพวกเนี้ยไปสมแล้วทำให้น้ำหนักยางดีขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าในความคิดของผมเนี่ยน้ำหนักยางเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของน้ำยางของแต่ละพันธุ์นะครับผม เนี่ยครับตัวนี้มันจะเขียนว่าเนี่ยหัวเชื้อกรดซัลฟิวริกนะครับผม ใน1ลังนี่ก็จะมี12ขวดนะครับผมราคาก็อยู่ประมาณ150-60 บาท70 บาท80 บาทมั่งครับแล้วแต่ช่วงครับแล้วแต่ช่วงครับผมเนี่ยตอนนี้แพคเกจจิ้งเขาก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยครับผมลักษณะขวดพลาสติก เป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นกรด ซัลฟิวริกนะครับเนี่ยเขาเขียนอยู่เลยครับ กรดซัลฟิวริก เนี่ยเกี่ยวกับ อัตราการผสมนะครับผมเนี่ยเขาก็มีบอกอยู่นะครับว่า ใช้ ปริมาณเท่าไหร่ในการผสมนะครับผมเนี่ย ก็จังหวะพอดีเลยนะครับน้ำส้มของผมเนี่ยหมดพอดีเลยเดี๋ยวผมก็จะทำการผสมนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกน้ำ1ขวดเนี่ยใช้ น้ำส้ม1ขวดเนี่ยใช้น้ำ15 ลิตรแต่ของผมเนี่ย จะสม2ขวด2ลิตรนะครับผมโดยใช้น้ำเนี่ยประมาณ45ลิตรก็คือประมาณ3ถังดำ ถังเนี่ยถังนี้ ถังดำเนี่ยครับผม ถังหนึ่งก็15ลิตรนะครับผมถังก็15ลิตร2ถังก็30ลิตรผมใช้3ถัง45ลิตรกับน้ำ2ขวด นี่ครับเวลาผมผสม ผมก็จะผสมใส่ ใน โอ่งใบเล็กนี่นะครับโอ่งใบเล็กนี่ก็เมื่อก่อนเราก็ใช้ตัวน้ำส้มตัวนี้แหละพอเราผสมเสร็จเราจะเอาใบเงาะมาใส่นะครับเมื่อก่อนช่วยให้ยางมันจะเหลืองสวยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับผมจะใส่น้ำเต็มโอ่งเนี่ยก็ประมาณ45ลิตรกับเนี่ย น้ำส้ม2ขวดครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไว้เกือบเต็มก่อนนะครับเพราะว่า ใส่เต็มไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้ำส้มมันจะกระเด็นนะครับตัวน้ำส้มนี่มันคือน้ำกรดนั่นเองนะครับค่อนข้างจะอันตรายครับผม นี่ครับก็ วิธีการผสมน้ำส้มของผมก็ประมาณนี้แหละครับจริงๆผมก็ทำไป หลายครั้งแล้วนะครับผมโอเคแต่วันนี้ผมก็แค่มาสงสัยนะครับระหว่าง น้ำส้มตัวที่ผมใช้ก็คือน้ำส้มตัวที่ทำยางแผ่นเนี่ยกับกรดฟอร์มิกนะครับผมที่หลายๆคนใช้นะครับผมแล้วก็น้ำส้มที่ผสมเสร็จเนี่ย นั่นแหละครับ มันแตกต่างกันตรงไหนซึ่งผมเองเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับผมตัวผมเองก็ใช้ตัว น้ำส้มแบบเนี้ย ตัวน้ำส้มที่ทำแผ่นเนี่ยครับมาตลอดนะครับผมแล้วก็ไปขายก็น้ำหนักยางอะไรก็สวยนะครับผม โอเคครับพอเรียบร้อยนะครับผสมไว้ผมผสม1ครั้งเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 6 ถึง 8 เช้านะครับผม มันไม่แน่นอนนะครับผมมันไม่แน่นอน6 ถึง 8 เช้านะครับประมาณนี้นะครับ2ขวด ก็ประมาณ2ลิตรนะครับใช้ได้ประมาณ6 7 ถึง 8 เช้าอยู่ประมาณนี้บางทีก็6เช้ามั่งบางทีก็8เช้ามั่งอยู่แต่อยู่ที่ปริมาณน้ำยางด้วยนะครับผม ก็คือทุกครั้งที่เรากรีดเนี่ย ไม่มีครั้งไหนเลยนะครับที่เราจะไม่หยอดน้ำส้มนะครับ เราจะลงไปหยอดน้ำส้มกันทุกครั้งที่กรีดเลยครับเพื่อให้ยางมันแข็งนะครับผมแล้วก็สวยด้วยครับอีกอย่างหนึ่งก็การใส่น้ำส้มลงไปเนี่ยมันทำให้ขี้ยางนี่ไม่ค่อยเหม็นด้วยนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ